สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ หล่อสมคำร่ำลือไหมคะบอกเลยว่าเราจะมี special episode ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าวันนี้ special ไปกว่านั้นอีก เพราะว่านอกจากนั้นเนี่ยน้องๆทั้งคู่เนี่ยเตรียมเซอร์ไพรส์มาฝากทุกคนด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูซีรีส์พร้อมกันพี่แม็กจ๋าพี่บา
ครับผม
ครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างกับกระแส เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลังจากที่ Forever You จบไปแฟนๆล้นหลามมาก เธอแล้วแบบทุกคนคือไปกับ
กันด้วย
เออพวกเราตื่นเต้นแล้วพวกคุณล่ะคะตื่นเต้นไหมคะ เออแต่เพื่อลดความตื่นเต้น เดี๋ยวให้พี่บาสแบบ spoil นิดนึงดีกว่าว่า
อืม
ที่กำลังจะได้ดูกันเนี่ยมีอะไรบ้าง
เออก็จะเป็นโจฮันนอร์ทอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้
ใช่ ผมว่าหลาย ๆ คนได้ดู trailer ไปบ้างแล้ว
ก็คงคาดไม่ถึงมาแล้ว
ก็จะเห็นก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยโจฮันแบบนี้เหรอ นอตกลายเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ย เฮ้ย
อ่าใช่มันก็เลยแบบว่า
เออ
อาจจะมีแบบโจฮันนี่โผล่มา
เฮ้ย ตัวนี้
แน่นอนอ่ะแน่นอน
ตัวนี้อ่ะ
อ่าโจฮันนี่
เออไม่โอ๊ย
เป็นเป็นเพราะใครอ่ะ
อะไรใครเป็นไร
ใครเป็นอะไร
เขา เขาจะพามไง
อ๋อ
อ๋อ
ช็อตมุกช็อตมุก
เป็นเป็นช็อต
เอาใหม่ได้ไหมล่ะ เอาใหม่ได้ไหมล่ะ
ใจว่าใครเป็นอะไร
เดี๋ยวได้เจอกันได้เจอกันได้เจอกัน เพราะว่าเดี๋ยวหลังจาก